สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องกะโป๋ Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ มาหูจักกับพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งพี่น้องผม นี่ครับ ต้นกระดูกไก่ขาวพี่น้อง คลิปก่อนหน้านั้นนะครับนำเสนอ กระดูกไก่ดำ นะครับ มื้อนี้นะครับมีโอกาสได้เดินทาง เข้ามาเลาะสำรวจเบิงป่าเบิงสมุนไพรพี่น้องก็เลยมาพ้อ ต้นกระดูกไก่ขาว ก็เลย อยาก นำเสนอ นะ ให้พี่น้องได้เห็น ก็เลย ได้ถ่ายทำนะครับพี่น้อง ให้เห็นรูปลักษณ์สรรพคุณทางยาเห็นรูปลักษณ์และสรรพคุณทางยาของเพิ่น นะครับ ต้นกระดูกไก่ขาวนะครับ จัดว่าอยู่ในวงของ เหงือกปลาหมอพี่น้อง ครับ มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อพี่น้อง ท้องสามชื่อแต่ละท้องถิ่นนะครับ เช่น นะครับ ปีกไก่ขาวพี่น้อง กระดูกไก่ขาว หรือกระดูกขาว นะครับ จัดเป็นไม้พุ่ม ขนาดย่อมพี่น้องมีความสูงโดยประมาณ 3-4 ฟุต ตัวนี้ ก็สิประมาณเมตร พี่น้องเมตรประมาณเมตร50นี่ ความสูงของเราเพราะว่าเสมอ อกของบ่าวกะโป๋พอดี กำลังออกดอกสวยพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับมีขนาด ลำต้นนะครับเท่า ปากกาเท่าหัวแม่มือ ก็ใหญ่เลยพี่น้องต้นใหญ่ก็ใหญ่เติบอยู่คือหวานคุณ ตัวนี้เป็นกอบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่สมควรพี่น้อง มีอยู่ประมาณ3ต้น3กอ มีต้นอ่อนหรือยอดอ่อนหรือกิ่งอ่อนสีเขียว แล้วก็ลำต้นหรือโคนสีออกน้ำตาลนวลๆ นี่พี่น้อง ที่น้ำตาลนวลๆ ก็ลำขึ้นมาก็สีเขียวนะครับ ใบเขียวพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ ใบนะครับ ออกดอก ออกใบดกเป็นพุ่ม ปลายใบแหลมพี่น้อง ปลายใบแหลมนะครับ เรียวนะครับ โคนใบสอบเล็กน้อย ส่วนกลางใบจะกว้างแบบนี้พี่น้อง นี่ โคนใบสอบ ปลายใบแหลม ส่วนกลางใบกว้าง ดอกออกดอกเป็นช่อพี่น้อง มีดอกขนาดเล็กสีขาว สรรพคุณทางยาพี่น้องใช้ใบสดนะครับ นำมาตำให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาว บีบเอาเฉพาะน้ำดื่มนะครับ หรืออาจใช้กากพอกแผลที่เป็นแผลงูกัด แผลแมลงสัตว์กัดต่อยพี่น้อง ชาวศรีลังกาใช้ใบสดนะครับ ของสมุนไพรชนิดนี้นะครับ เป็นยาแก้ปวดเพื่อรักษาโรคอัมพาตครึ่งซีก โรคปวดข้อและข้ออักเสบ ปวดศีรษะและปวดหูพี่น้อง ในประเทศอินเดียนะครับ ใช้ใบสดนะครับ ใช้ใบรักษาโรคไขข้ออักเสบเรื้อรังนะครับ อาการปวดศีรษะและไอ และอาการหลอดลมอักเสบ ชาวบราซิลใช้สมุนไพรรักษาโรคปวดข้อ แก้ไข้ ใช้ใบสด บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก ปวดกระดูก กระดูกร้าวและกระดูกหักพี่น้อง นี่คือสรรพคุณทางยา ส่วนมากสิเน้นไปที่ใช้ใบตำพอกพี่น้อง แก้อาการงูกัด แก้อาการแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ผสมน้ำเหล้าบีบเอาแต่น้ำนะครับ หรือใช้ใบสดตำพอก แก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาการกระดูกมีปัญหากระดูกร้าวกระดูกหักจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าสรรพคุณทางยาของเรามันเน้นอยู่ที่ใบ ครับผม ประมาณนี้ผู้ข้า มาขอกอบักใหญ่หนึ่ง แล้วก็งามนำพี่น้อง เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้เห็นนะครับ สำหรับผู้มีปัญหาเรื่องไขข้อกระดูก เรื่องเข่า เรื่องกระดูกแตก กระดูกร้าว เรื่องปวดข้อเนื่องจากอัมพฤกษ์ อัมพาตนะครับ ตายครึ่งซีกนะครับ ตัวนี้ซ่อยได้หลายเติบพี่น้อง กับชอบวิดีโอนี้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ